ครูเป็นปูชนียบุคคล ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ที่แจวเรือจ้าง ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชน ท่านที่กำลังติดตามรับชม รายการธรรมะทางสถานีโทรทัศน์ เอ็ม ซี ยู โทรทัศน์เพื่อการศึกษาเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีการเจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นการบูชาครู โดยเฉพาะ วันนี้ เราได้มีโอกาสระลึกนึกถึงครูของโลก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของมวลหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เราได้มีโอกาสได้เจริญบทสวดมนต์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อน กงล้อแห่งธรรมจักรไปสู่ มวลมวลมนุษยชาติได้มีการรับรู้ได้เกิดองค์ความรู้ เพราะฉะนั้น ในวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญสำหรับชีวิตของมนุษย์ทุกผู้ทุกคน ถ้าโลกนี้ขาดครู ก็คงจะไม่มีความรู้ เพราะฉะนั้นความเป็นครู คำว่าครู จึงเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์และมีศักดิ์ศรีเป็นคำที่ใช้คำนี้ ในการปกป้องตัวและหัวใจของความเป็นครู รางวัลที่ยิ่งใหญ่ของครูนั้น ไม่ใช่ตำแหน่งไม่ใช่อัตราเงินเดือนที่สูงขึ้น แต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่ของความเป็นครู อยู่ที่ลูกศิษย์มีความรู้และสามารถพัฒนาตนเองจนมีความสำเร็จในชีวิต เราได้เห็นโอกาส เราได้เห็น ลูกศิษย์ของเราได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองจนประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นแหละคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของความเป็นครูเพราะฉะนั้นในวันนี้จึงส่งความปรารถนาดี ไปให้กำลังใจกับครูทั่วโลก โดยเฉพาะครูที่ได้ทำบทบาทหน้าที่ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า เป็นช่วงที่มีการป้องกันในเรื่องของการ เว้นวรรคทางสังคม ก็อยากให้ท่านทั้งหลายได้ใช้หัวจิตหัวใจของเรานี่แหละ ในการส่งต่อถึงลูกศิษย์ลูกหาของเรา เพราะว่า เราเป็นครู เราไม่ใช่คนแจวเรือจ้าง ถึงแม้ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็เป็นครูอยู่ดี เราจะไปที่ตลาดลูกศิษย์เจอก็เรียกว่าคุณครู เราจะไปที่ประชุมที่สัมมนาเห็นลูกศิษย์ลูกหาเขาก็เรียกว่าครู เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คือความสำคัญของครู อีกประเด็นที่สอง ถ้าเราอยู่ในสถานะของความเป็นลูกศิษย์ลูกหา เราก็ระลึกนึกถึงครูของเราอยู่เนืองๆเราก็จะได้รับศีลรับพรจากคุณครูของเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาพรให้กับครูทั้งแผ่นดิน และก็ขอส่งความปรารถนาดีไปถึงลูกศิษย์ทุกท่าน ได้ระลึกนึกถึงบุญคุณของครู เราก็จะได้มีความเป็นสิริเป็นมงคลเข้ามาในชีวิตขอเจริญพร